มาถึงแล้วครับ วันนี้ อุ้ยพี่ลง YouTube ลง YouTube
เดี๋ยวกูถามมึงด้วย
ครับผม
เออ รู้สึกเป็นยังไงรู้สึกเป็นไง
เย็นดีครับ
เย็นดีนะ
ถ่ายไปดูคนเดียวไอ้เหี้ย
เออ ไม่ถ่ายคนอื่นเลยเออ
เวลาบอยคิดถึงพวกพี่เลยคิดบอยก็เอาขึ้นมาดู
ไม่ครับเดี๋ยวเอาไว้ดูคนเดียวไงพี่ สวัสดีครับพิธีกรครับ
ครับผม
วันนี้เป็นยังไงครับ
อ๋อนี่เลยไม่เจอกันนานครับ18 ปีที่แล้ว
วันนี้ผมตามมานะครับ
ยังจำกันได้ อ๋อตามมาเหรอโดนฝนไหมครับ
โอ้ยไม่โดนครับ
กินตลอดทางเลยครับ
พระอินทร์เหรอไม่โดนฝน
โดนครับ
ตกทั่วไทย
สบาย
ดูเฮ้ยดูตีนพี่ดิ นี่นะครับตาปลาของ ตาปลาของแท้นะครับ
มันเปียกครับไม่ไหวครับท่านพิธีกรครับ
ตอนนี้
มันเฉอะแฉะเหลือเกิน
ฮ่องกงแดกแล้วครับ
ไต้หวันได้ไหมครับ ตอนนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลกันนะครับ คนเยอะแยะ ไปหมด เย็นดีไหมครับพี่ อ๋อ
มีน้ำลายผมครับผม
อย่าง น้อยเราก็มาด้วยกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ
เราอยู่ หนองมน
อะไรอ่ะ
ริมหน้าอย่างนี้
อยู่
สุดยอดเลย
เป็นยังไงบ้างครับขี่มา
มันมาก
โคตรเมื่อยเลย
ยอดที่สุดแล้ว
ตอนถึงครับตอนถึง
นี่มาหมดกี่คันอ่ะบอยอ่ะชุดบอย
แล้ว
สี่
ใครบ้างพี่
ใบวิสาทพี่ใบวิสาท2ครับ